ครับสวัสดีพี่น้องปองปายนะครับ มาเบิ่งโปรแกรม นะครับ เฮ็ดตูบไว้ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดผู้เดียว มือเดียว อืม จนได้โครงหลังคา อืม เบิ่งด้วยนี่ บรรยากาศดีๆครับเช้าวันอาทิตย์นะครับผมบ่ได้ไปเฮ็ดงานมาเนี่ย บรรยากาศ ฝนสกะเซา ไหม สารต่อจักหน่อยนึง เหลือแต่มุ้งนะครับผมกับเอ็ดฐานนั่งนะครับ เอ็ดผู้เดียว อืมจะได้เสาอืม เก็บแล้วละ โอ้ย ไม่อยู่จักหน่อยใครในแต่บ่ฮ้อน พอได้แก้พอได้แก้ น้องเอ้ยอย่าไปนั่งเล่น สมัย นี่เฮ็ดคนเดียว มีเวลาประมาณมื้อเดียวก็แล้วครับ ตัดไม้แต่เช้าๆผู้เดียว สุดรถมาเฮ็ดเปียก สุดนอน สุดยอด เฮ้ย เหลือแต่มุ้งกับปู ปูพื้นคิดว่าจะเอาไม้อัดเนี่ยครับ ไม้อัดหนาๆนะจักหน่อย ไม้ก็ยังบ่พอดอกไม้ปูพื้นก็ได้ บ่ได้มีการวัดระดับวัดอย่างไรครับการ ขุดหลุมฝังดินแล้ว วัดระดับเอาเลยสุดยอด ตียึด มุมให้มันแข็งแรงหน่อยจักหน่อย บ่ได้อันตรายลม บ่เฮ็ดสูงปานใดครับเฮ็ดประมาณ สุดหลังคาก็ประมาณจัก เมตรหกสิบเกือบเกือบเมตรเจ็ดสิบนี่ล่ะ สูงหลายบ่ได้ดอกย้านลม ผมบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดมันบ่มีขากล้องขากล้อง จะได้ซื้อขากล้องใหม่อยู่ ผลงาน ใช้บันทึกให้เป็นประโยชน์เขาอะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีโครงการว่าสิเฮ็ด มองปลูกเห็ด ก็บ่น้อยเลยเนาะ ใหญ่อยู่เด้ พี่น้องเอ้ย พอได้แก่อยู่ โอ้ยมือแรกผมบ่ได้ถ่ายไปมือแรกแดดแดดเฮ็ดผู้เดียว ตัดไม้แหน่ตอกแหน่วัดระดับแหน่ ปีนขึ้นปีนลงเอาผ้าเอาค้อนอยู่ ผู้เดียว มื้อนี้มาเสริมแค่ตัวนี้ครับ มาเสริมแค่ตัวนี้ เสริมอีก สองเสริมอีกสองก็ ปูได้แล้ว แต่รอเงินก่อน ฝากไว้นะครับผมพูดแหละ ปัญญามุงหลังคาหรือว่าปูพื้นพอได้จะถ่ายเด้อมื้อนี้บ่มีคนถ่ายให้ ครับ มืออัดคลิป มุงหลังคาแล้วก็ ปูพื้นสำเร็จพอแล้วมาเบิ่งกันว่ามันออกมาแล้วสิเป็นแบบใดเนาะก็ฝากไว้สำนี้เด้อกดไลค์ติดตามไว้ด้วยครับผม และแจ้งเตือนนะครับ ไปแล้วครับผม